กินกับข้าวเหนียวดำแซ่บหลายพี่น้อง มีขายเด้อครับเด้อผมกำลังเตรียมพร้อมอยู่กิโลละห้าสิบบาท ข้าวเหนียวดำเฮ็ดข้าวหลามเฮ็ดของหวานเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงพี่น้อง กำลังเตรียมพร้อมเด้อจังใส่เบอร์โทรหยังใส่อะไรให้เตรียมพร้อมก่อนพี่น้องถ้าได้พร้อม <laughs> โอ้ลูกโดด พี่น้อง มีแต่ลูกโดด สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านพ้อกันกับผมอีกแล้วพี่น้องธีรเดช channel วันนี้มากินขัวหนูพี่น้อง ขัวหนูใส่เครื่องแกงใต้เผ็ดๆลูกโดดหลายๆเผ็ดๆพี่น้อง มามาแซ่บๆด้วยกันครับผม ขัวหนูโอ้สุดยอดเลย มามาครับ กินกับข้าว ข้าวเหนียวดำพี่น้อง มามาแซ่บๆกันครับผม ผลงานพี่น้องเอ้ย นะครับ อืมฮ้อนอบเอาบรรยากาศ <laughs> อู้ยเอาแห้งพี่น้องฝนที่ตกมาจาก ข้าวเหนียวดำมามาพี่น้องมาแซ่บๆกันผมขัวหนูนาพี่น้องหน้าแล้ง อุ้ย ใส่เครื่องแกงใต้เผ็ดๆพี่น้อง สุดยอดเลย ลูกโดดได้หลาย หนูมันมันพี่น้อง มามาครับใส่บ่วงได้ โอ้ อืม อืม กระดูกมันแข็งหักแน่เลย กรอบๆเลย โอ้มามาพี่น้องมาขัวหนูช่วงหน้าแล้งนี่โอ้ เมนูนี่จัดใส่สงกรานต์อีกแซ่บคือกันพี่น้อง อืม ไปมาเหตุการณ์ทางงานกรุงเทพพี่น้อง มาจัดขัวหนูช่วงหน้าแล้งโอ้ยมันแซ่บเลย แซ่บๆพี่น้อง อยู่บ้านมีนาปังนาแล้งพี่น้องหนูมันแพร่พันธุ์ พอได้กิน ข้าวเหนียวดำหอมหอมพี่น้อง ใกล้สงกรานต์เข้ามาเต็มที่แล้วพี่น้อง บางท่านก็หยุดโรงงานหยุดงานมาบ้านกำลังเดินทางมาบ้าน พี่น้อง ขับรถขับลาก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางปลอดภัยพี่น้องค่อยไปค่อยมา โอ้ อืม อืม ลูกโดดเพียบ โอ้ย โอ้ ฮ้อนแฮงพี่น้อง เอ้า โอ้ <laughs> ฟังเสือของเขา โอ้ อืม อืมกระดูกมันแข็งเหรอ หนูเก่า อาจจะได้เป็นปีอายุกระดูกแข็งขนาดนี้ ก็มันแซ่บพี่น้อง โอ้ เอาแห้ง อ้าย เจอลูกโดดเข้าไป ห่อนใส่กันเลย อื้อหือ อู้ เผ็ดคักลูกโดดก็ได้ ขาม แซ่บขามพร้อมสมนิดนึงขม สมขม <laughs> มีทุกรสชาติ อืม อืม โอ้ แซ่บแฮงพี่น้อง คั่วหนู โดนๆกินเทื่อหนึ่ง อู้ คั่วหนูหน้าแล้งนี่มันๆ แซ่บ ใส่ลูกโดดเผ็ดๆ อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แซ่บหลายพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆครับผม ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณหนักๆนะครับเด้อ ลาไปก่อนครับ <laughs> อู้ แซ่บๆ